สวัสดีครับพบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนานะครับผมใน EP นี้ครับเดี๋ยวเรามาใช้ตัว React-Toastify นะครับในการ alert ข้อความต่างๆนะครับการใช้งานง่ายมากๆนะครับลิงก์ผมแปะไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมการันตีนี่เลยล้านกว่าดาวน์โหลดต่อสัปดาห์นะครับติดตั้งกันก่อนนะครับผมกดคัดลอกแล้วมาที่ command ฝั่งหน้าบ้านครับ Ctrl C วางเลยนะครับผมเพิ่มคำหนึ่งครับลบลบเว้นวรรคแล้วก็ลบลบ force นะครับผมเป็นการบังคับเพื่อติดตั้งนะครับผม โอ้โหติดตั้งรวดเร็วมากนะครับ npm start เลยนะครับผม start project ของเราขึ้นมานะครับแล้วจะ alert อะไรนะครับผมเรามีหน้า register หน้า login ตรงนี้ควรจะ alert นะครับผมมีการลบมีการแก้ไขก็ควรจะแจ้งเตือนให้ทราบนะครับผมว่าสำเร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปกันที่หน้า register กันก่อนครับคลิกขวา inspect ดูครับผม ที่แท็บ console ครับคลิกตรง ชี้ๆตรงนี้นะครับแท็บ console ลอง register ดูครับ มั่วๆเลยนะครับผม7777นะครับ sign in ครับ อ๋อต้องเปลี่ยนกับเป็นคำว่า register นะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปลี่ยนด้วยนะครับเห็นไหมครับเขามีการ alert ว่า register success เราจะเปลี่ยนตรงนี้ครับ ลอง register อีกรอบนึงครับ user already exist เห็นไหมฮะ ข้อความไม่ตรงกันแล้วนะครับผมหมายถึงว่า มีการแจ้งเตือนอยากจะบอก user แล้วว่า user นี้ไม่สามารถใช้งานได้แล้วนะครับเราจะ alert แจ้งเตือนเขานะครับกลับมาที่เว็บไซต์ครับผมเลื่อนลงมาด้านล่างครับ การใช้งานนะครับ copy เลยนะครับผม import 2บรรทัดนี้เข้ามาก่อนนะครับผมเอาไปไว้ที่ไหนล่ะ นะครับผมเปิดโค้ดของเราขึ้นมาครับ เอาไปไว้ในที่ที่ทุกๆ component หรือทุกไฟล์สามารถเข้าถึงได้ นั่นคือ app.js ครับ โฟลเดอร์ client ครับ src app.js นะครับผมวางไว้เลยนะครับวางไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับข้างล่างนี้ก่อนฟังก์ชันแอปตรงนี้นะครับ เป็น notify ตรงนี้นิดนึงครับด้านบนนะครับเขาจะมีคอนเทนเนอร์นะครับผมเปรียบเสมือนการเรียกใช้ component กับ toast หรือ toast ตัวนี้นะครับเปรียบเสมือนเป็นฟังก์ชันเอาไว้เรียก alert ขึ้นมานะครับไอตัวเนี้ยนะครับผม toast เนี่ยเราจะไม่ import ที่หน้านี้นะครับเราจะเอาไปไว้เรียก ตอนที่เราอยากจะให้ปุ่มนี้ทำงาน ปุ่มนี้ทำงานเราจะเอาไปไว้ตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นหน้าแรกไม่ต้องใส่ นะครับหน้าแรกคอนเทนเนอร์เฉยๆนะครับผมแค่นี้นะครับแค่นี้นะครับ ตรงนี้คือเอาไว้ในที่ที่ทุกๆ component สามารถเข้าถึงได้นั่นคือ app.js ครับเดี๋ยวเราไปเรียกใช้ component นี้กันก่อนนะครับตัวนี้เป็น css นะครับไม่มีอะไร นะครับผมเลื่อนลงมาครับตรงไหนล่ะตรงไหนดีเอาไว้ข้างๆ c base css baseline ตรงนี้ก็ได้นะครับผม เรื่องการปรับแต่งนะครับเดี๋ยวผมจะขอเรียกใช้สัก 2-3 ตัวก่อนแล้วผมจะพาปรับแต่งนะครับเรื่อง ง่ายมากๆนะครับ โอเคที่หน้า app.js เรียกว่าเรียบร้อยแล้วเรียกใช้แค่ครั้งเดียวนี่แหละเราไม่ได้มายุ่งอะไรกับเขานะครับผมโอเคนะครับ ต่อไปหน้าไหนที่เราอยากจะ alert ครับหน้าแรกของเราหน้า register นะครับผม ที่ component ครับ เพจครับ auth แล้วก็ register ครับ เลื่อนขึ้นด้านบนก่อนเลยนะครับผม เดี๋ยวผมลืมตัว component แล้วนะครับ import เขาเข้ามาก่อนนะครับผม ผมเปิดเว็บไซต์นะครับ ผมก๊อปเฉพาะบรรทัดด้านบนนะครับ เฉพาะบรรทัดบน จริงๆ เอาแค่ตัว to us ตัวนี้นะครับผม ผมก๊อปมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมมาลบ import เข้ามาครับ ลบตัว container ทิ้ง เพราะว่าเราเรียกใช้เข้าไปแล้วในหน้า app.js นะครับผม ตัวที่สั่งเรียก alert ขึ้นคือตรงนี้นะครับผม เลื่อนลงมาครับ to us ครับผมเลื่อนลงมาครับ handle submit คือเมื่อกดปุ่ม sign in ถูกไหมฮะ เมื่อกดปุ่ม sign in เมื่อกดปุ่มตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนคำตรงนี้เป็น register นะครับ เปลี่ยนให้ถูกต้องด้วย ตรงนี้ก็เป็น register นะครับ เนื่องจากเราก๊อปโค้ดมาแล้วไม่ได้เปลี่ยน title เขานะครับเราจะเอาไว้ตรงเมื่อกดปุ่ม submit เขาจะทำฟังก์ชันนี้ถูกไหมฮะ ฟังก์ชันนี้เขาก็จะส่งตัวแปร tam เนี่ยโหตัวแปรไก่กาละเล่มาก ไปให้หลังบ้าน เมื่อได้ข้อความตอบกลับเราก็ console log alert แล้วก็ alert data ออกมาดู เฮ้ย เราจะเปลี่ยนคำว่า alert ตรงนี้ครับ เป็น toas to us dot success ครับ ก็คือสำเร็จ เฮ้ย รู้ได้ไงว่าต้องพิมพ์คำนี้ เรื่องการปรับแต่ง ลองพิมพ์คำนี้ตามผมไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาดู error อีกทีหนึ่งนะครับผม แล้วจะพาเปลี่ยน ลองกดที่เว็บเบราว์เซอร์รันคำสั่งนี้ขึ้นมาครับ กดปุ่ม register ครับผม 7777 นะครับผมลองสมัครอะไรก็ได้นะครับผม user already exist มีการ alert เห็นไหมฮะ เสร็จแล้วนะครับผม การเรียกใช้ตัว Toastify 7 3 ตัว sign in ครับ ก็ไม่ว่าอีกอ่ะ รหัสนี้มีแล้วอ่ะ ไม่พร้อมใช้งาน 74 ตัว register success โอเคเห็นไหมฮะ เรียบร้อยแล้วในการเรียก Toastify อุ้ย ไม่สวย อยากแต่งแบบอื่น เดี๋ยวเราไปแต่งในหน้า register กัน เขาจะอยู่ใกล้กัน เราจะได้เรียกใช้2ตัวนะครับผมเรียกว่าเดี๋ยวจะเห็นภาพยิ่งขึ้นนะครับผมอ่ะหน้า register เดี๋ยวเท่านี้ก่อน แต่ขออนุญาตเลื่อนลงไปเปลี่ยนคำนิดหนึ่งนะครับผม หน้าตรงคำว่า sign in ตรงนี้เป็นคำว่า register เปลี่ยน title เฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรนะครับผม ผมเปลี่ยนตรงคำตรงนี้เฉยให้สื่อความหมายนะครับ ขออนุญาตแวะเปลี่ยนนิดนึงนะครับไหนๆมาตรงนี้แล้วนะครับ sign in ตรงนี้เป็น register ตรง button ตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปหน้า login กันครับ ผมพิมพ์ทางลัดตรงนี้เลยครับผม ลอง login ดูครับ 777 77 มีไหมรหัสนี้ sign in มีซะด้วยนี่เขา alert เป็น object มานะครับผม มีซะด้วย แบบไม่อยากมี เดี๋ยวผม login ใหม่ 78โอเค กด sign in ครับ ลองดูที่ error นะครับผมได้ยินการแจ้งเตือนนิดนึง โอ้โห มีการแจ้งเตือนด้วย พยายาม login login ไม่สำเร็จก็จะเลยขึ้นพยายามเนี่ยเราจะได้ ดูมันดูดีนะฮะ <laughs> ลองกดดูที่ error ที่ console log ครับ response ครับ data ครับ user not found ไม่มีเราจะเอาข้อความนี้มาแจ้งเตือน user not found นี้มาจากไหน นะครับผมดูที่โค้ดครับ อ๋อหน้า register นะครับผมแวะนิดนึงนะครับผมแวะด้านบนนิดนึงนะครับผม copy to us ตัวนี้เลยที่เรา import มานะครับผม ย้ายไปหน้า register ครับผม ขออภัยย้ายไปหน้า login นะครับด้านบนสุดครับ import to us ตัวนี้เข้ามา ไปในส่วนที่เรากด submit ครับ ก็คือ handle submit ใช่ไหมครับเขาก็จะส่งข้อความไปยังหลังบ้านนะครับผมเห็นไหมฮะ ได้ข้อความกลับมาก็ alert ที่เขา alert เป็น object เมื่อกี้นี้นะครับผม console log res data console log error อยู่ตรงนี้ครับ then คือไปคุยกับหลังบ้านแล้วคุยได้สำเร็จเจรจาได้สำเร็จ ก็จะทำในวงเล็บ then ถ้ามี error ก็จะมาอยู่ในวงเล็บ catch ซึ่งเรา console log error ไว้อยู่ นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลอง ดูที่ error กันก่อนนะครับดูที่ error กันก่อน ดูที่ error ก่อนนะครับ เปิด ลอง login ให้ error ดูครับเป็นรหัสที่ไม่มีในระบบนะครับผมกด sign in ครับ เราได้ error มาต้องกดย่อย ก็คือ error นี้ console log error จุด response ดูที่จุด response นะครับผมจุด data นะครับเราจะเข้าถึง user not found ลองดูครับ error จุด response นะครับผมก็คือชื่อคีย์ของเขาด้านหน้าตัวนี้นะครับผมชื่อคีย์ด้านหน้าตัวนี้นะครับ response แล้วก็ย่อยลงมาอีกก็จุด data นะครับลองจุด data ดูนะครับผม จากที่เขา error ยาวๆตัวนี้นะครับผม ลองกด sign in อีกรอบนึงครับเราจะได้คำว่า user not found เดี๋ยวชื่อผมอาจจะบังนะครับกด sign in อีกรอบนึงครับ นี่เราจะได้เป็นข้อความเป็นการเข้าถึงข้อความ เราก็เปลี่ยนครับผมเป็น to us error รู้ได้ไงต้องพิมพ์คำนี้ต้องพิมพ์ว่า success ต้องพิมพ์คำว่า error เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งผมพาไปดูนะครับผมกด sign in อีกรอบนึงครับ แจ้งเตือนว่า user not found โอเคนะครับโอเคเนาะ โอเคหน้านี้นะครับ ในส่วนของการในส่วน ในตัว บล็อกของ dem นะครับผมที่เขา alert เป็น res data นี่คือทำงานสำเร็จ login ได้ นะครับผม login ได้เพราะฉะนั้นเราก็จะเปลี่ยนคำว่า alert นี้เป็น to us จุด success ก็ได้นะครับผมแล้ว res data ใส่อย่างนี้ได้ไหม ไม่ได้นะเขาเป็น object นะครับ res จุด data ตอนนี้เขาเป็น object นะครับ เดี๋ยวเพื่อไม่ให้แบบต้อง refresh ไป refresh มาผมขอเอา redirect ออกก่อนนะครับผมขอเอา redirect ขอปิดไปนะครับผมแล้วลอง login แบบถูกต้องดูนะครับผม888 888 login ดู object ครับ sign in ครับ ได้ data มาอ่ะได้ response กลับมาแล้ว เป็น res จุด ตัวนี้นะครับที่เขา console log คือตัวนี้นะครับ to us ไม่เห็นแจ้งเตือนเลย นะครับผมเพราะว่าเขาเป็น object ต้องเป็นข้อความเท่านั้นนะครับผม โอเค res จุด data จุด payload จุด user จุด name นี่เลยคือตัวนี้เลยที่เราส่งไปบันทึกนะครับผมลองดูนะครับผม ก็จะเป็นการเข้าถึง name 888 นะครับผมลองดูครับ sign in ครับ 888 แล้ว นี่คือการเข้าถึงข้อมูลที่ได้ที่ response ที่ตอบกลับมาจากหลังบ้านนะครับผมเราก็จะเอาตัวแปรนี้มาใส่เลย ลองดูครับลองดูครับ sign in ครับ888เฮ้ยไม่สื่อความหมายขอต่อ string นะครับผมเราก็บวกแล้วก็ใส่ เป็น single quote ด้านหน้าใส่คำว่า user จุดจุดจุด login success อะไรก็ว่าไปนะครับผม login success เข้านี้เองนะครับผมลอง sign in อีกรอบ เอามีแต่ขอเว้นวรรคตรงนี้นิดนึงนะครับขอเว้นวรรคตรงนี้หน้า L sign in ครับ login success ลองแบบ login error ครับ login error โอเคนะครับเดี๋ยวเราผมปิด redirect นี้ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวต่อไปเรามาดูเรื่องการปรับแต่งกันนะครับผม ลิงก์ที่2ครับที่อยู่ใต้คลิปครับก็คือลิงก์ตัว Official ของเขานะครับผมเขาจะมีการปรับแต่ง เลื่อนลงมาครับตรงนี้2ตัวนี้เดี๋ยวค่อยมาดูนะครับเขาจะมี top right คือ position ที่ต้องแสดงนะครับเราอยากได้ฝั่งไหนตามนี้เลยนะครับผม type ครับที่เราแสดงที่เราเขียนเป็น success error ขออนุญาตเปิดโค้ดนะครับตรงนี้ครับ type เขานี่คือ type เขานะครับเดี๋ยวเรามาดูการปรับแต่งกันต่อนะครับผม type นี่ตรงนี้นะครับธีมเอาโอ้ยพวกนี้คืออะไรนะครับลองดูครับผมกดลองปรับแต่งตามใจชอบเลยนะครับผมลองติ๊กติ๊กดูก่อนแล้วก็กด show toast ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ไปอยู่ top left ฝั่งซ้ายบน top right นะครับผมเลือกการแจ้งเตือนที่ถูกโฉลกกับเรานะครับเป็น warning เป็น error ก็จะสีแดงนะครับผมเป็น success ก็จะสีเขียวแบบนี้นะครับ ก็จะมี duration แล้วปรับแต่งยังไงนะครับเอาไปใช้ยังไงเลื่อนขึ้นด้านบนครับเขาจะมีปรับแต่ง 2 แบบ 1 คือปรับแต่งกับตัวคอนเทนเนอร์จำได้กันได้ไหมครับที่อยู่หน้าแรก ที่อยู่ในไฟล์ app.js ถ้าเราใส่ property ให้เขาตามนี้นะครับผมเขาก็จะ เรียกว่าทุกการแจ้งเตือน จะเป็นตามนี้แต่ถ้าเราปรับแต่งกับตัวปลายทางนะครับผมตัวลูกๆที่เราใช้นะครับตัวนี้นะครับผมก็จะแต่ละตัวก็จะแตกต่างกันนะครับผมโอเคนะครับไหนยังไงนะครับผม ถ้าสมมติตัวนี้นะครับผม success error อยากจะใส่ option นะครับผม parameter ตัวแรกคือข้อความใส่ไปแล้ว นะครับผมตัวที่2ก็ลูกน้ำครับแล้วก็ปีกาเปิด enter ลงมาก็ได้นะครับผมลองใส่ position ดู นะครับผม เป็น top left นะครับผม <laughs> ยุงกัดนะครับขอไปด้วย top left นะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปดูแจ้งเตือนอีกรอบนึงครับ ไปอยู่ฝั่งซ้ายแล้วนะครับ ไปอยู่ฝั่งซ้ายแล้วนะครับผม ส่วนตัว login สำเร็จ อยู่ฝั่งขวา login สำเร็จอยู่ฝั่งขวา login ไม่สำเร็จอยู่ฝั่งซ้ายนะครับผม การปรับแต่งนะครับก็จะอยู่ที่ของใครของมันนะครับ ของใครของมันนะครับนี่เลยนะครับผม แต่ถ้าเราปรับแต่งที่ app.js ตัว container ครับ ตัวนี้นะครับผม position ใส่ไปเลยนะครับผม top right top อะไรก็ว่าไป top left นะครับผมบนซ้ายนะครับผม login ไม่สำเร็จ login สำเร็จนะครับผมทุกอย่างอยู่ซ้ายหมดนะครับ ทุกอย่างอยู่ซ้ายหมดนะครับผมก็อยู่ที่เราชอบนะครับผมว่าเราอยากให้ทั้งโปรเจกต์ของเราเนี่ยการปรับแต่งมีการแจ้งเตือนอย่างไรนะครับ ก็ปรับแต่งได้ตามใจเลยครับว่าเราจะทั้งหมดเลยไหมนะครับผมหรือว่าแต่ละตัวแตกต่างกันไปนะครับผมก็ปรับแต่งที่ตัว to us ที่ตอนเราเรียกใช้ก็ได้นะครับผมใส่ config ให้เขาตัวนี้ไม่ได้ใส่นะครับ ใส่ตัวนี้นะครับนี่ position เป็น option ตัวที่ 2 เป็น parameter ตัวที่ 2 อย่างนี้เป็นต้นนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการแจ้งเตือนนะครับผมก็นำไปประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างนะครับ เช่น เวลาเราลบข้อมูล เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดโค้ดตัวนี้นะครับ ไปดูตอนลบตอนอัปเดตตอนแก้ไขกันครับ sign in ครับ ที่หน้า manage ตัวนี้อย่าเพิ่งไปดูรูป เดี๋ยวเรามาดูที่หน้าตารางของเรานะครับ สมมุติว่าโอ้ยอยากจะลบ อยากจะแก้ไขนะครับผมอ๋อต้องไปอยู่ที่หน้าสินค้านะครับ นี่มีการลบ มีการแก้ไขเราหลังจากได้ข้อมูลตอบกลับจากเซิร์ฟเวอร์เราก็ alert ก็แจ้งเตือนอ่ะลองดูสักตัวก็ได้นะครับผมไหนๆก็ไหนๆมาถึงหน้านี้แล้วนะครับ ผมทำให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมเพิ่มก่อนเพิ่มก่อนนะครับเพิ่มเข้ามา ลบ ตอนนี้ก็ลบก็หายใช่ไหมฮะเพิ่มไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาเพิ่มที่หน้าตัว view table นะครับผมเขาแสดงหน้าไหนนี่หน้าตัวข้อแสดงข้อมูลเดี๋ยวไปหาหน้านี้ก่อนนะครับผมอยู่ที่ from product import มาเลยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวทุกท่านไม่ต้องพิมพ์ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูครับผมปึ๊บตรงลบใช่ไหมครับ ลบเราก็ไปที่ฟังก์ชันลบ handle remove เขาก็ส่งข้อมูลไปหลังบ้าน ได้ข้อมูลกลับมาก็ res ตัวนี้นะครับผมก็ toast เลยนะครับผมจุด delete เอาเป็น success ก็ได้นะครับผม success ใส่ res จุด res จุดอะไรเนาะไหนผมขอลองดู res inspect เขานิดนึงนะครับผมเขา return ข้อมูลอะไรกลับมา ลบ res จุด data จุด name ก็ได้นะครับผม res จุด data จุด name นี่คือการเข้าถึง Object ตัวนี้นะครับผม เราก็ใส่ข้อความว่า delete ตืดตืดตืดบวก success แบบนี้เป็นต้นลองลบตัวหนึ่งครับ ลบ 999 นะครับผม delete 999 success เรียบร้อยนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการใช้ตัว React Toastify ไม่ยากเลยใช่ไหมครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมผมก็ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ